แขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาในบ้านพี่สาวตุ้มนะ เดี๋ยวจะต้องเชิญออกไปละ บอกว่าอย่าเข้ามา เพราะว่า สาวตุ้มบ่มัก สาวตุ้มสั่งแมลงวัน ฝูงบินต่ำ มาในบ้านทำไมอะฮะ ออกไปข้างนอกได้แล้วนะ พี่สาวตุ้มไม่อยากฆ่าตัวเอง เพราะว่ามันมาแล้วมันมา ทำขี้ไก่ขาง <laughs> มาทำขี้ไก่ขางใส่ขยะเปียกพี่สาวตุ้ม ทีนี้ลูกเธอก็เจียวจ้าวในบ้าน ไม่ได้นะ ในวงเล็บนะคะ ขี้ไก่ขางก็คือขี้แมลงวันเนี่ยแหละ <laughs> เขาเรียกขี้ไก่ขาง พี่สาวตุ้มก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเรียกขี้ไก่ขาง ทำไมไม่เรียกขี้แมลงวัน ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องแมลงวันฝรั่ง ตัวเบ้อเร่อเกาะอยู่กระจกเนี่ย แมลงวันฝรั่ง เดี๋ยวจับให้นกกินเลย ออกไปนะ ไม่ออกไปเดี๋ยว ฉันจะฆ่าเธอ ตัวเดินเดินเดินในบ้านเฉยเลย เอ้ย ตัวแมลงวัน เดี๋ยวจะต้อง นู่นน่ะ นกตัวนั้นคิดว่าพี่สาวตุ้มจะเอาข้าวมาให้กินหรือเปล่า มาจับอยู่ตรง ไหนอะ ไหนอะ อ๋อ นี่ไง เห็นไหมดำๆอะ อยู่ตรงไม้สีขาวอะ ปลายยอดอะ โอ้ย ซอยๆน่ะ นกแต่แต่บินความไปเขา ผู้ใดนางเสาบ่มีผู้ปลอบใจ <laughs> เห็นไหมคะ เห็นนกไหมอะ นกปากสีส้มตัวสีดำ อยู่ ปลาย ก้านกิ่งต้นไม้สีขาวอะค่ะ เขาสีดำ เขาคิดว่าพี่สาวตุ้มจะเอาข้าวมาให้เขากิน ซอยซอย <laughs> ฝั่งนี้คือฝั่ง ภูเขานะคะ จากระเบียงบ้านพี่สาวตุ้ม วิวก็จะสวยประมาณนี้แหละค่ะ วันว่างๆพี่สาวตุ้มก็จะ นั่งชมวิวนั่งมองวิวอยู่ตรงระเบียงบ้าน บางครั้งก็จะอาบแดดนะคะ อยู่ตรงระเบียงเนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือต้นหอมที่พี่สาวตุ้มปลูกเอาไว้ นะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็ขึ้นช่าย แต่ว่า ขึ้นช่ายรู้สึกจะเป็นดอก แล้วทำไมมันเป็นดอกไวจัง นี่ค่ะ เป็นดอกซะละ เพิ่งจะยังเป็นเด็กอยู่เลย จะรีบ มีลูกมีเต้าไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ยค่ะ มีอยู่กระถางเดียวว่าจะปลูกพริกก็ยังไม่ได้ปลูก เสียงรถ พยาบาล ก็มีทุกวันนะ ต้นไม้ใบหญ้านะคะก็มีความสุข อากาศเย็นค่ะ ฝนตกเมื่อคืนแล้วก็ตกเมื่อกี้นิดนึง นี่ต้องนอนเปิดพัดลม เปิดหน้าต่าง แต่มียุงแล้วนะคะ ยุงเข้ามากัดพี่สาวตุ้มแล้วเมื่อคืน เมื่อเช้านี้ก็ กินเลือดไปเยอะ บินไม่ได้ นอนท้อง ตึงอยู่บนเตียงพี่สาวตุ้ม ก็เลยปลุกให้ตื่นบอกออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ตื่นตื่นตื่น เขาบอกว่าฉันไม่ได้นอน ท้องฉันเต็ม ฉันไปไม่ได้ ไปกินเลือดสาวตุ้มซะเยอะขนาดนั้นเนาะ เป็นตุ่มแดงๆเลย มีรอยเจาะเลือดด้วยนะคะ แต่ว่ามีอยู่ตุ่มเดียวตัวเดียวพี่สาวตุ้มก็ เป็นคนแพ้ยุงนะ แมลงสัตว์กัดต่อยนี่โอ้ยเป็นเรื่อง กินเลือดพี่สาวตุ้มยุงตัวเบ้อเลย เป็นตาซัง เดี๋ยวคืนนี้จะต้องเสียบปลั๊กกันยุง พี่สาวตุ้มมันไม่อยากฆ่ายุงหรอก แต่พี่สาวตุ้มไม่ชอบยุง ยุงแมลงวันแมงหวี่ เป็นอะไรที่พี่สาวตุ้ม นอกจากจะไม่ชอบแล้วยังเกลียดด้วย ฟ้ามืดนะ เหมือนกับฝนจะตก ตกก็ดีไม่ตกก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ทำงานค่ะ ฟ้ามืดมัวหม่น คล้ายฝนจะตก ดูวิวแถวบ้านสาวตุ้มก่อนเข้านอนนะคะ เพราะเดี๋ยวก็ จะเข้านอนแล้ว หลับไม่หลับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ฟ้าก็จะเป็น สีนี้เลยค่ะ ฝนจะตกแน่ๆใช่ไหมอะ <laughs> บายบายแล้ว